พามาชมสวน เย็นๆ ชมสวนป่ามะเขือจ้า ตรงนี้จะเป็นป่ามะเขือ นี่เลยค่ะ อันนั้นเป็นมะเขือยาว นี่ก็จะเป็นมะเขือเจ้าพระยาค่ะ เนี่ยค่ะ เจ้าพระยา นี่ค่ะ เจ้าพระยา ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้ว นี่จะเป็นป่ามะเขือจ้ะ นี่จ้ะ มะเขือ นี่จะเป็นสวนมะเขือ เก็บทุกวันจ้ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นป่าชะอม สวนชะอม นี่จะเป็นทางกลับบ้าน ไปกลับบ้านเรา อันนี้จะเป็นผักปังจ้า